สวัสดีครับ วันนี้ Thaiload ดอท คอม มาแกะกล่อง Samsung Galaxy Galaxy Tab สาม เจ็ด นิ้วนะครับ ตัวนี้เป็นเครื่องหิ้วนะครับ เครื่องศูนย์คาดว่าจะมาเร็วๆนี้ ก็ไม่รู้จะมาเมื่อไหร่ แต่ก็ก็เราก็จัดมาแล้วนะฮะ ตัวนี้ เจ็ด นิ้วนะครับ ตัวกล่องมาดูที่ตัวกล่องนะครับ ก็จะมีสติกเกอร์แปะ อันนี้น่าจะเครื่องหิ้วฮ่องกงนะครับ ซื้อจากร้านในมาบุญครอง เคนเทคนะฮะ นี่คือน่าจะเป็นสติกเกอร์ของร้านที่ฮ่องกง ก็คอนเซปต์ก็จะเป็นกระดาษลายไม้เหมือนกับ Samsung เอส สี่ นะครับ เหมือน Samsung เอส สี่ เลยที่เป็นกระดาษลายไม้นะครับ แล้วก็ด้านล่างก็จะมีบอกว่า Serial อะไร สีอะไรนะครับ อ่า เดี๋ยวมาดูด้านหลัง ด้านหลังของกล่องก็จะบอกนะครับ แท็บสาม ตัวนี้เป็นภาษาจีนมั่งอะไรภาษาญี่ปุ่นอังกฤษนะฮะ ก็อธิบายรายละเอียดไป อันนี้เป็นสติกเกอร์ของทางผู้ขายฝั่งฮ่องกงนะครับ แล้วก็รายละเอียด ด้านข้างไม่มีอะไรมากครับ ด้านข้างก็เขียนนิดๆหน่อยๆ ด้านล่างก็ไม่มีอะไรหมดละ ดูแล้วไม่ค่อยมีอะไรน่าตื่นเต้นเท่าไหร่ ซองนะฮะ เดี๋ยวเราจะลองแกะเลยนะครับ ถ้าเราซื้อมาเนี่ยมันจะซีลมาเรียบร้อย แต่นี่ผมแกะมาเพื่อเช็คของก่อนนะครับ แกะออกมานะครับ ก็ดึงออกมาเลยนะฮะ ตัวเครื่อง กล่องก็ทิ้งไปนะครับ นะฮะ แล้วเราก็มาลองดูนะฮะ ตัวเครื่อง เดี๋ยวตัวเครื่องเดี๋ยวเราค่อยมาเปิดดูอีกทีนึงนะครับ ตัวเครื่อง ก็จะมี serial number มีอะไร สติ๊กเกอร์ ไม่ต้องสนใจนะครับ เรามาดูของข้างในนะครับ ของข้างในก็จะมีกล่องเปล่า ไม่ต้องสนใจเหมือนกัน อันนี้ก็จะมีน่ากลัวจริงๆ เป็นขานะครับ ขา ซึ่งคาดว่าน่าจะต้องมีตัวต่อตัวแปลงมาให้นะครับ ก็ใส่เข้าไป ถ้าจะใช้ก็ใส่เข้าไปนะครับ เป็นขาประกอบ แต่คิดว่าถ้าเป็นเครื่องศูนย์ขาน่าจะมาเรียบร้อยกว่านี้นะครับ แล้วก็มีสายข้างหนึ่งเป็น ไมโคร ยู เอส บี ข้างนึงเป็น ยู เอส บี เสียบนะครับ แล้วก็ คู่มือ คู่มือก็คอนเซปต์ก็เป็นแนวกระดาษรีไซเคิล มี คิว อาร์ code มี หลายภาษานะ Starter Guide มี Warranty Card นะครับ ก็ซึ่งส่วนใหญ่เราก็ไม่ค่อยได้อ่านหรอกครับ นะฮะ เราไม่ค่อยได้อ่าน แต่บังเอิญเราอยู่ที่ร้านอาหาร เขาเรียกเก็บบิลแล้ว ก็จบการแกะกล่องแล้วกัน เดี๋ยวไปจ่ายตังค์ก่อน จบการแกะกล่อง Samsung Galaxy Tab สาม นะครับ ซึ่งข้างในเวลาเราใช้เนี่ยมันจะมีสติกเกอร์แปะมาอยู่ แล้วถ้าเราจะใช้เราก็ถอดสติกเกอร์ออก แล้วก็เปิดเครื่อง เปิดเครื่องนี่คือสวิตช์ด้านข้าง อ่า ลองดูนะครับ จะมีสวิตช์ด้านข้างอยู่ พอเปิดแล้วมันจะติดประมาณนี้นะครับ อันนี้จะมีปุ่มเรียกว่าปุ่ม เห็นปุ่มไหมครับ ปุ่มนี้จะเป็นปุ่ม น่าจะเป็นเพิ่มเสียงลดเสียง นะครับ เพิ่มเสียงลดเสียง และนี่น่าจะเป็นไมค์ในตัว มีไมค์รูเล็กๆ แล้วก็เสียบหูฟังได้ข้างบน นะครับ ด้านข้างรู้สึกว่าใส่ micro เอส ดี card ได้นะตัวด้านข้างตัวเครื่อง นะครับ แล้วก็ด้านล่างก็เป็นที่ชาร์จกับลำโพงแล้วก็ไมค์ นะครับ รุ่นนี้เป็นรุ่น Wi-Fi นะครับ ไม่ได้เป็น สามจี เพราะฉะนั้นใส่ซิมไม่ได้ ก็เล่น Wi-Fi อยู่กับบ้านนะครับ ลำโพง นะฮะ แล้วก็มีกล้อง กล้องก็พอใช้ได้นะครับ สเปครู้สึกจะเป็น Dual Core นะตัวนี้ อ่ะ มาดูตัวเครื่องคร่าวๆแล้วกันนะครับ เขาเรียกเก็บตังค์แล้ว ผมกด Setting นะครับ แล้วก็เลือก About เดี๋ยวสักครู่นะฮะ เลือกตรงไหนวะ แป๊บหนึ่ง Setting About Device นะครับ มันก็จะมีบอกนะครับว่าเป็นโมเดลไหน แมค Address อะไรนั้นว่ากันไป แต่ว่า นะครับ มีปุ่ม Home ปุ่ม เนี่ยฮะ เหมือนกับ Android ทั่วๆไปนะครับ ก็จะมีบอกนะครับ เป็นโมเดลรุ่นไหน Android สี่จุดหนึ่งจุดสอง นะครับ นะ ก็เป็น มาดูหน้าตาหลักของตัวเครื่อง ก็จะมี ฮับ มีอะไร มีแอปมาให้ อันนี้คือ default ของเครื่องเลยนะครับ ก็มี Dropbox มาด้วย มี Gallery มีอะไร มี Chat On มาด้วยนะครับ แอปพลิเคชันที่ลงมาให้แล้วก็มีแค่สอง มีประมาณสองหน้า ในราคา เจ็ดพัน กว่าบาท เจ็ดพัน ปลายๆเนี่ย สำหรับสเปคระดับนี้ Dual Core เนี่ยถือว่าโอเคมาก ถือว่าใช้ได้นะฮะ การเล่นก็สไลด์เลื่อนดีกล้องกับกล้อง กล้องก็พอใช้ได้นะฮะ มีโหมด มีหลาย ๆ อันมี จี พี เอส tag ด้วยนะครับ ก็มี screenshot มีเอฟเฟกต์ด้วย สามารถใส่เอฟเฟกต์ได้ ระดับหนึ่งนะครับ ก็ไม่เยอะมาก ก็ถือว่าพอมีละนะครับ เอ่อ เนี่ยมันจะ save save ลง เอส ดี card ได้ เป็นวิดีโอก็ได้นะฮะ ถ่ายวิดีโอก็ได้ หรือถ่ายเป็นภาพนิ่งก็ได้ แฟลชนะครับ แล้วก็มีปรับลูกเล่นกล้องหน้ากล้องหลังก็พอได้ ถือว่าพอใช้ได้นะครับ เดี๋ยวฟีเจอร์อื่นๆเนี่ย เดี๋ยวเราต้องไปดูในเว็บอีกทีหนึ่งนะครับสำหรับการแกะกล่องเจ้า Samsung Tab สาม นะครับ Memory ประมาณแปดจิก เนี่ยก็ถือว่าเป็นของที่น่าเล่นอีกตัวหนึ่งในราคาที่ค่อนข้างจะประหยัดมาก ขอบคุณครับ